กี้พูดถึงเรื่องรีไฟแนนซ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
สินเชื่อรีไฟแนนซ์ของกสิกรไทยเนี่ยสู้เขาได้ไหมครับ
อ๋อครับ จริงๆ ดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์และเงื่อนไขรีไฟแนนซ์ของเครือธนาคารกสิกรไทยนี่แบบว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ
อืม
อันดับแรกนี่ผมเรียนแบบนี้นะครับ เรามีแคมเปญปกติตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน
อ่า
สามารถที่จะกู้รีไฟแนนซ์ได้
ครับ
และยิ่งถ้าท่านมีรายได้สูงๆ กู้มากๆนะครับ อย่างเช่นมีรายได้ตั้งแต่แสนบาทขึ้นไปเนี่ย
อ่า
เราจะให้ดอกเบี้ยพิเศษเลยนะ
ครับ
แล้ววงเงินกู้ถ้าสูงรายได้ก็สูงตามไปด้วยนะครับ อันนั้นเป็นข้อที่หนึ่งก็คืออันอันดับที่สองคือเราจะให้วงเงินเพิ่มจากวงเงินเดิมที่ท่านมีอยู่
ครับ อืม
ในอัตราดอกเบี้ยเดียวกันนะครับบางแบงค์เนี่ยให้ดอกเบี้ยบ้านที่มีค้างอยู่เรทพิเศษ
ครับ
แต่ส่วนที่เพิ่มเสียดอกเบี้ยแพงมาก
อืม คิดสองเกรดสองระดับ
ที่สองเรทนะฮะแต่นี้เราใช้เรทเดียวกัน
เรทเดียวกันหมดเลยของกสิกรไทย
แต่วงเงินไม่เกินห้าล้าน ในส่วนที่เพิ่มห้าล้าน
ครับ
ซึ่งก็เยอะมากห้าล้านนะครับ
ครับ ฮะ
ผมยกตัวอย่างเช่น ท่านเกิดมีบ้านราคาประมาณสิบล้าน
ครับ
เกิดท่านผ่อนชำระของเดิมไปเหลือสามล้าน
อ่า
ท่านสามารถกลับมากู้ใหม่ได้อีกประมาณไม่เกินแปดล้าน
เพราะแปดล้านก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบล้าน
แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิบล้านและสามบวกห้าส่วนเพิ่มนะครับ
ครับ
ก็ได้อีกอีกห้าล้าน
เพราะว่ากู้มาแปดล้านใช้หนี้เดิมสักสามล้านเหลือห้าล้าน
ครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วแปดล้านนี่เราคิดดอกเบี้ยในอัตราพิเศษเหมือนกันเหมือนกับสินเชื่อบ้านหมดเลย
อืม
นะครับ บางท่านบางแบงค์เนี่ยเขาอาจจะคิดส่วนเกินว่าอันนี้ไม่ใช่สินเชื่อบ้าน
ครับ
เพราะว่าสินเชื่อบ้านนี่เหลือเพียงบางส่วนสามล้าน อีกห้าล้านนี้ไม่เกี่ยวต้องคิดดอกเบี้ยแพงนะครับ
ก็คิดอีกอัตราหนึ่งเลย
เพราะฉะนั้นหนึ่งเราจะได้ดอกเบี้ยที่เป็นเรทพิเศษทั้งจำนวน แล้วก็วงเงินเพิ่มอีกห้าล้าน
ครับ
ไปจับจ่ายใช้สอยตามวัตถุประสงค์ส่วนตัวนะครับ เช่น อยากจะซื้อรถสักคันหนึ่งแทนที่ไปกู้
อ่า
leasing
ครับ
ก็กู้บ้านเพิ่มนะครับหรืออยากจะส่งลูกไปศึกษาต่อต่างประเทศ
อืม
อันนี้โอ้โหใช้เงินมากเลย
ครับ
นะครับ อาจจะใช้เงินปีหนึ่งสองสามสองล้าน อันนี้ก็กู้
อ่า
อันนี้เป็นส่วนเพิ่มเพื่อไปจ่ายเป็นค่าศึกษาให้บุตร
ครับ
แทนที่จะไปกู้สินเชื่อเพื่อการศึกษา ซึ่งก็แพงมาก
อ่า ซึ่งแน่นอนนะฮะ
ครับ
ดอกเบี้ย leasing ถ้าเกิดกู้ถ้าเกิดจะซื้อรถแล้วจ่ายด้วยดอกเบี้ย leasing หรือว่าจะกู้เงินเพื่อส่งลูกเรียนนอกด้วยอัตราสินเชื่อส่วนบุคคลย่อมแพงกว่าดอกเบี้ยบ้านอยู่แล้ว
ถูกต้องฮะครับเพราะงั้นเนี่ยทั้งสองสามปัจจัยนี้เนี่ยทำให้ลูกค้าที่มากู้สินเชื่อบ้านกสิกรไทย
ฮะ อืม
เพื่อรีไฟแนนซ์เนี่ยนะก็ได้สิทธิพิเศษได้ดอกเบี้ยที่ถูก
ครับ
ยิ่งช่วงภาวะดอกเบี้ยต่ำอย่างนี้เนี่ยก็น่าจะรีไฟแนนซ์แล้วก็มาอยู่ที่ธนาคารกสิกรไทย
ดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์ของกสิกรไทยปัจจุบันณขณะนี้เท่าไหร่ฮะ
ครับเรามีพิเศษคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรก หลังจากนั้นก็จะมีหลายรูปแบบให้เลือก
ครับ
แล้วก็จะมีประเภทถ้าเกิดว่าท่านเป็นบ้านที่ บริหารจัดการโดย developer ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ก็จะได้เรทพิเศษ
อื ม
ท่านมีรายได้ตั้งแต่แสนบาทขึ้นไปท่านก็จะได้ rate พิเศษ เพราะงั้นเราจะมี rate หลายหลายรูปแบบให้เลือกมากนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ธนาคารต้องการอย่างเช่นคือบ้านที่มีมูลค่าตั้งแต่สามล้านขึ้นไปอย่างเงี้ยเราคิดว่าลูกค้าที่มากู้ก็จะมีรายได้พอสมควร
ครับ
นะฮะและรายได้ถ้าเกินแสนเราก็จะให้ดอกเบี้ยพิเศษ
เออทำไมเงินเดือนสูงๆเนี่ยจึงควรจะมากู้รีไฟแนนซ์ที่แบงก์กสิกรครับ
ครับอันดับแรกก็คือว่าเราให้ดอกเบี้ยที่ต่ำ
อ่า
ต่ำกว่าลูกค้าทั่วๆไปสาเหตุบางคนบอกเอ๊ะทำไมกสิกรไทยต้องให้ดอกเบี้ยต่ำกับคนที่กู้มาก
เพราะอะไรฮะ อ่า
จริงๆก็คืออันดับแรกก็คือว่าเวลาเราทำสินเชื่อห้าล้านกับห้าแสนเนี่ยต้นทุนเท่ากันเพราะงั้น
ครับ อืม
ทำให้โดยเฉลี่ยแล้วต่อล้านบาทเนี่ยถ้ากู้มากเราก็จะลดต้นทุนต่อหนึ่งล้านบาทลงมาได้เราก็จะมาลดดอกเบี้ยให้ท่านได้นะครับอันดับที่สองก็คือว่าเราไม่ต้องไปบริหารจัดการลูกค้าหลายๆราย
อืม
ในพร้อมกันนะครับอันดับต่อมาก็คือว่ากลุ่มที่มีรายได้สูงเนี่ยปัจจุบันยังรองรับปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจได้ดีกว่ากลุ่มที่มีรายได้น้อยเพราะงั้นความเสี่ยงก็เลยต่ำกว่า
อืม อืม
เราจึง อาจจะให้อัตราดอกเบี้ยได้ต่ำกว่าเพราะว่าลักษณะบุคลิกของลูกค้ามีความเสี่ยงน้อยกว่าครับ
ครับ ครับครับฉะนั้นจะทำยังไงครับจึงจะมากู้เงินซื้อบ้านที่ธนาคารกสิกรไทยโดยที่ไม่ผิดหวังครับต้องเตรียมตัวยังไงต้องมีคุณสมบัติเบื้องต้นยังไงฮะ
ครับ ครับ เอาคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับคือ
ครับ
ผมเรียนว่ามันอยู่ที่ความสามารถในการผ่อนชำระของแต่ละบุคคล
นี่สำคัญที่สุด
ครับหลักหลักอันแรกก็คือต้องมีรายได้ที่เพียงพอนะครับเพราะงั้นเนี่ยรายได้เพียงพอแค่ไหนก็คือว่าปกติแบงก์ก็จะให้คุณผ่อนสักไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ผมยกตัวอย่างเช่นมีรายได้ สองหมื่น
ครับ
ก็ผ่อนไม่เกิน แปดพัน
อืม
ถ้า แปดพัน แปลงกลับไปว่ากู้ได้สักเท่าไหร่ก็กู้ได้ประมาณหนึ่งล้านบาท
ครับ
ผ่อน แปดพัน โดยใช้ระยะเวลาผ่อนประมาณสักยี่สิบปี
อืม
นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าที่มีรายได้ สองหมื่น กู้บ้านได้เฉลี่ยประมาณหนึ่งล้านบาท
อืม
นะแล้วก็ถ้าเอาสูตรนี้เป็นสูตรสำเร็จรูปนะครับ
ครับ
ท่านอยากกู้สองล้านท่านก็มีรายได้ สี่หมื่น
อ่า
สามล้านก็ แปดหมื่น
ครับ
นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
สองหมื่นกู้ได้ล้านหนึ่งคิดง่ายๆนะฮะ
นะ ทุกๆ สองหมื่น บาทของรายได้จะกู้ได้ประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับโดยที่ตัวนี้เนี่ยอาจจะต้องคำนวณถึงภาระหนี้เดิมด้วยนะครับว่าถ้าสมมุติท่านบอกว่ามีรายได้
ครับ
สองหมื่น ท่านผ่อนไปแล้ว สามพัน
อืม
ท่านก็ผ่อนได้อีกแค่ ห้าพัน
ครับ
ห้าพัน ก็กู้ได้ไม่ถึงหนึ่งล้านละนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันดูภาระหนี้เดิมด้วยนะครับเพราะงั้นอันดับแรกเนี่ยเราต้องมีรายได้เพียงพออันดับที่สองคือถ้าเราไป
อ่า ครับ
ลดค่าใช้จ่ายในการผ่อนอย่างเช่นผ่อนลดเหลืออีกสองงวดสามงวดก็ชำระให้หมดไปอันนั้นก็จะไม่เป็นภาระที่จะมาคำนวณท่านก็จะกู้ได้เต็มเต็ม
อืม ครับ คือถ้าเคลียร์หนี้เดิมไปให้ได้เยอะที่สุดยิ่งดี
ยิ่งดีครับ
นะฮะ
ครับอันดับสามคือต้องแสดงรายได้ให้ชัดเจน
ครับ
รายได้ชัดเจนไงถ้าท่านมีใบรับรองเงินเดือนแล้วก็เงินเดือนนั้นเข้าบัญชีธนาคารก็เอาบัญชีธนาคารมาแสดง
ครับ เอามาโชว์ซะ
พร้อมกันคือ statement และสลิปเงินเดือนก็สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีรายได้ที่แท้จริงนะครับหรือถ้าทำประกอบอาชีพอิสระ
ครับ
ท่านก็พยายาม
เออ ประกอบอาชีพอิสระนี่ดูยากไหมฮะ
ดูยากครับ คือบางทีลูกค้าส่วนใหญ่ค้าขายแล้วก็เอาเงินไว้ที่บ้านใส่เก๊ะไว้
อ่า
ฝังตุ่มไว้อย่างเงี้ยอันนี้ไม่เป็นผลดีกับเวลาจะกู้
ครับครับ
เพราะฉะนั้นแบงค์เนี่ยจะไม่เห็นว่าท่านมีรายได้อย่างไร เพราะฉะนั้นท่านควรนำรายได้เนี่ยผ่านเข้าบัญชีกระแสรายวันก็ดี ออมทรัพย์ก็ดีนะครับ หลังจากนั้นท่านจะจับจ่ายใช้สอยแล้วค่อยเบิกมาใช้
พยายามเอาเงินผ่านแบงค์
ครับ
ให้เห็นแต่ไม่ใช่โยกไปโยกมานะฮะอย่างนั้นแบงค์รู้นะฮะ
ให้เห็น ไม่ใช่โยกไปโยกมานะครับ อันนั้นแบงก์ก็รู้ครับไม่คำนวณให้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถคำนวณรายได้ที่แท้จริงได้นะครับ อันนี้สามสี่อย่าง แล้วก็อันสุดท้ายคือ ท่านต้องไม่เป็น เอ็น พี แอล นะครับ
อันนี้สำคัญเลย
ถ้าท่านเป็น เอ็น พี แอล ก็แบงก์ก็สามารถตรวจสอบได้จากเครดิตบูโร เพราะงั้นเนี่ยก็การกู้ก็เขาก็จะไม่ค่อยมั่นใจว่าให้กู้แล้วท่านจะผ่อนได้ไหม
ครับ ครับ
เพราะของเดิมท่านผ่อนไม่ได้นะครับ
ครับนิดนึงนะฮะและประเภทที่มากู้แล้วต้องผิดหวังกลับไปส่วนใหญ่เกิดจากอะไรฮะ
นะฮะ เกิดจากรายได้ไม่เพียงพอนะครับคือรายได้ไม่เพียงพอประมาณ
อืม
สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือว่าคิดว่าตัวเองมีรายได้เพียงพอ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเดิมเนี่ย
พอมานั่งดูจริงๆแล้วเนี่ยไม่พอ
ท่านมีภาระผ่อนนั้นอื่นเยอะมาก
ลืมนึกไป
ลืมนึกไปว่ามีผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนรถผ่อนตู้เย็นอย่างเงี้ยเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก
ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าอีก
ก็เลยทำให้รวมแล้วรายได้ที่คิดว่าพอหรือไม่พอ เพราะว่าเอาไปผ่อนอย่างอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านก็ควรจะผ่อนให้น้อยหน่อยนะครับลดการผ่อนให้มากที่สุด
ครับ ครับนี่คือนะครับต้องบอกว่าเป็นเป็นหลักเป็นเรื่องที่ควรรู้จริงๆนะครับนอกเหนือจากจะใช้กับแบงค์นี้แล้วผมเชื่อว่ากับแบงค์ทั่วไปในการจะไปกู้ซื้อเงินก็ใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคงได้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาไปกู้เงินแบงค์เพื่อจะซื้อบ้านอย่าลืมตรวจสอบความพร้อมและความสามารถในการชำระเงินของตัวเองซะก่อนนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งเวลาที่จะไปขอกู้สินเชื่อบ้านนะครับโดยเฉพาะ
ครับ ครับ ครับได้ทุกแบงค์ ครับ
K Home Loan ของธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับสั่งได้จริงใช่ไหมฮะสินเชื่อ
สั่งได้ครับตะกี้นี้เพิ่มความสะดวกสบายอีกนิดนึงนะครับว่าคือถ้ากรณีที่ท่านรู้ท่านจะ
ครับ ครับ
ต้องการรู้ว่าท่านมีความสามารถในการผ่อนได้อย่างไร
ครับ
โดยที่ท่านยังไม่ต้องมาธนาคารก็ได้นะครับ
เออ
เรามีบริการอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่า K Home Loan Online
ครับ
เพียงแต่ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ของกสิกรแบงก์ ดอท คอม หรือ K Home Smile Home Smile มี S นะครับ
ครับ
home smile club dot com นะครับ หรือว่าเข้าไปในเว็บพันทิปก็มีนะ ประกาศ ดอท คอม ก็มี
ครับ
เข้าไปที่ไอคอนที่เป็น K Home Loan Online แล้วลองไปกรอกข้อมูลดู
ก็ได้
จะบอกว่าท่านกู้ได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
หลังจากที่ท่านกรอกปุ๊บเนี่ย เราจะมีเจ้าหน้าที่โทรไปติดต่อท่านว่ามีอะไรให้คำปรึกษาเพิ่มเติม
อืม ครับ
แล้วก็วิ่งไปให้บริการถึงที่เราเรียกว่า K Home Loan Delivery
ครับ
วิ่งไปถึงที่ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามที่ท่านต้องการนะครับ
ครับสะดวกสบายแล้วก็ตรวจสอบตัวเองขั้นต้นก่อนได้ด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
วันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณชาติชายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ คุณชาติชายพยุหานาวีชัยนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนหรือว่า K-Bank นะครับและนี่ก็คือสิ่งที่น่าสนใจที่มีมาฝากกันในวันนี้นะครับวันนี้ทั้งคุณชาติชายและผมยุทธนากระบวนแสงลาไปก่อนและพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ